เบ่งใส่แม็กด้วย
นี่เด็กวิทยาลัยเทคนิคระยอง
ไหนไหน
มึงก็ถ่ายดิ
กูถ่ายตั้งนานเลยไอ้เหี้ย
ถ่ายรูปดิ
เอายัง
เจ๊เจ๊เจ๊หันหน้าหนี
โอ้ยมีน้ำลายด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหมือนน้ำพ่นพิษเลยไหนอะเอายัง
ไหนลูกโป่งมีไหน
เออ
ไหนลูกโป่งอ่ะ
มึงไม่ถ่ายตอนที่มันทำไปเลยว่ากูถ่ายนานแล้วไอ้เหี้ย
นะกำลังทำ
กำลังจะทำ
เออ
พร้อมยัง
เอายัง
ลูกโป่งยังไงวะ
พร้อมยัง
เออ
สาม
โอ้ย
เอาดิทัด
พร้อมยัง
ก้านคอเลยแล้วแม่งพอดี
เออ
มันไม่ได้เป็นลูกโป่งใหญ่ๆอย่างนั้นไอ้สัตว์
เออมึงก็ทำให้ดูเฉยๆ
เดี๋ยวมันหล่นใส่ไปแก้มกู
กูทำให้อูดูอูชอบอ่ะไอ้เหี้ย
ล่ะมันเป็นยังไงวะ
อูเล่นใหญ่เลยไอ้เหี้ยเปาวีเปาวี
อ่ะยังไม่ได้อีกเหรอวะ
มันเป็นอะไรวะ
มีมือ
เออ
ไอ้ท่านความว่ามันไม่ต้องดึงก็ได้ดิมันเป่าออกเลยก็ได้ มันเป่าก็
เร็วๆโอ้ย
มาด้วยไม่งั้นมันจะไม่
กูถ่ายเป็นนาทีแล้วนะ
ละลายเนี่ยไอ้เหี้ยเหี้ยนี่ก็ทายเหี้ยก็ไม่รู้สัตว์
ลมแรง
เอ้ยอย่าบังอย่าบังไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนอะ
มาแล้วผมมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวให้กูเป่าให้ไอ้มาร์คเป่าไอ้มาร์คเป่า
เออไอ้ทัดเอ้ยมึงเป่าไปเลย
เป่าไม่เป็น
ควายไม่ยากนี่ต้องไล่ไล่หมึกทอน
ไล่เหมือนไล่เหมือน
ลงคาถาวะเนี่ยไอ้เหี้ยทัด
โคตรเฟี้ยว
ก็ถ่ายอยู่นะนี่เห็นไหมเนี่ยหักคาไหมเนี่ย
ทัดแล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำไง
เจอแข้ง
เฮ้ยช่วยอะไร
จูอย่าเพิ่งดี
เล่นนี่เขาถ่ายรูปคลิปอยู่
ควายไม่รู้เรื่องเลยมึงเนี่ยลอง
ให้มันว่องไวดิไอ้เหี้ยมันลามหมดแล้วน่ะ
มึงรีบไปไหน
กูอยากเห็นแล้วนะ
เอาเลยท้าเอาเลยได้แล้วเจอเจอไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
ถ้าไม่ได้กูจะจำให้เหี้ยเร็วๆวีเร็วๆวีทำไมทำไมทำไมไหนไม่เห็นทำเลย
เดี๋ยวดิสัตว์
ยังเหรอ
เอ้ยมันทำไงวะเหี้ย
เอ้ยมันมันลีลาเออเหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยเห็นไอ้เหี้ย
กูไม่เคยเห็นไง
ถ่ายอยู่โอ้ยสองนาทีแล้วสองนาทีครึ่งแล้วตัดแบบ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยเลย
มึงดึงออกมาดิ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเว้ย
จะหมดลมหาย
เฮ้ยไอ้มาร์คคิวมาร์คคิว
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเย็นแม่
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เหี้ย